ผมเป็นต่อมลูกหมากโต ผมต้องทานสีอะไรและต้องทานนานแค่ไหนครับ
จริงๆถ้าต่อมลูกหมากโตใช้น้ำมังคุดเนี่ยสบายที่สุด ถ้าต่อมลูกหมากโตเท่านั้นนะครับใช้สูตรไหนก็ได้ใช้วันละสองแคปซูลเท่านั้นเองนะครับก็จะดีขึ้นจะสูตรปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลหรือจัดปรับเพิ่มภูมิคุ้มกันมันก็จะทำให้ดีขึ้นครับ
มีคำถามรีวิวมาครับ ถามว่าหนูเป็นหอบหืดค่ะ หนูเริ่มใช้
หอบหืดโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับใช้สูตรปรับภูมิคุ้มกันสมดุลสีชมพูครับ
คุณน้อยครับ ถามว่าสีสูตรสีชมพูกับสีน้ำตาลแตกต่างกันอย่างไรครับอาจารย์
สีนี่พูดตรงนี้ก็หมายถึงสีน้ำตาล เป็นสูตรวัฒนชีวานะครับที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่ทำให้เกิดการย้อนวัยและชะลอวัยพร้อมๆกับการเพิ่มภูมิคุ้มกัน ส่วนสีชมพูวัฒนชีวาสีชมพูก็เกิดขึ้นจากการที่เราพัฒนาสูตรที่ ปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลไม่ให้มีความสามารถในการเพิ่มความยาวเทโลเมียร์มากขึ้นเพราะนั้นก็ใช้เพิ่มความเอ่อ เพิ่มอายุย้อนวัยชะลอวัยกับคนที่ได้แก้ไขปัญหาแพ้ภูมิตัวเองไปแล้วครับ
คำถามต่อไปครับ สูตรไหนที่มีส่วนประกอบของถั่วเหลืองน้อยที่สุดคะ
ทุกสูตร
พอดีหนูแพ้ถั่วเหลือง หนูอยากใช้นวัตกรรมค่ะ
แพ้ถั่วเหลืองเกิดขึ้นเนื่องจากอะไรเกิดขึ้นหากว่าเกิดขึ้นจาก จี ซิก พี ดี นะครับ เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงแตกง่ายเนี่ยก็คงต้องใช้ด้วยความระมัดระวังหน่อยก็ลองดูครับนะครับแต่ที่ผ่านมาประสบการณ์ของเราก็คือมันมีผู้แพ้น้อยมากนะครับ
โอเคครับ คำถามต่อไปครับ เป็นตับอักเสบ แต่หมอต้องให้ยา ขอโทษครับ ขออ่านใหม่อีกรอบนะครับ เป็นไวรัสตับอักเสบ แต่หมองดยาแล้ว และสมองตื้อ มึนๆหัวบ่อยมาก ผมต้องทานนวัตกรรมสูตรไหนครับ
ไวรัสตับอักเสบก็อาจจะเป็นไวรัสตับอักเสบ บี ซี นะครับซึ่งเป็นไวรัสที่มันมีในตับอักเสบที่เยอะที่สุด ก็สามารถใช้สูตรภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ สีเหลือง นะสูตรภูมิคุ้มกันบำบัดสีเหลือง นะซึ่งขณะนี้เราก็มีการพัฒนาต่อไปเป็นสูตรภูมิคุ้มกันบำบัดสีเหลือง plus ด้วยนะครับสามารถจัดการกับไวรัสตับอักเสบ B ได้ฉมังนะครับ
เป็นข้อเข่าเสื่อมและจอประสาทตาเสื่อมค่ะ ต้องใช้สูตรสีอะไรดีคะ
ก็ สูตรสีชมพูภูมิคุ้มกันสมดุลสีชมพูนะครับถ้าหากก็ต้องบอกโทรเข้ามาแล้วบอกว่าสำหรับจัดการกับปัญหาข้อเข่าเสื่อมหรือจัดการปัญหาของสายตานะครับ มันประสิทธิภาพพอๆกันแต่ว่าจะมีลักษณะพิเศษสำหรับอาการนั้นๆนะฮะสำหรับแต่ละสูตร ครับ
คำถามต่อไปครับ อ้อยให้คีโมอยู่ค่ะ ตอนนี้ใช้สูตร Operation บิม เก้า เม็ด กับน้ำมังคุดถุงครึ่ง ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ ส่วนสามีไม่ได้เป็นมะเร็งค่ะ กินแคปซูลวันละ หก แคปซูล น้ำมังคุดหนึ่งถุง เขาไม่ได้เป็นอะไรนะคะ หลังจากให้คีโมฉายแสงเสร็จแล้ว จะโทรไปปรึกษาอีกทีค่ะ
ครับก็คุณใช้เคมีฉายแสงก็เป็นวิธีการรักษาแบบทั่วๆไปตลอดเวลา ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา ยังไม่มีวิธีใหม่ที่มันปลอดภัยได้ผลข้างเคียงนะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดใช้ตรงนี้แล้วมันก็จะมีการทรมานจากผลข้างเคียง เนื่องจากเคมีบำบัดทุกๆสูตรไปทำลายไขกระดูกนะครับ ซึ่งทำให้การหลั่งเม็ดซึ่งเป็นแหล่งที่สร้างเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือดมาเมื่อไขกระดูกถูกทำลายเม็ดเลือดเหล่านี้ก็จะลดน้อยลงนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหา เพราะการใช้สูตรภูมิคุ้มกันบำบัดของเราก็เข้าไปช่วยสร้างไขกระดูกให้กลับมาทำหน้าที่อย่างดีเพิ่มขึ้น เม็ดเลือดแดงซึ่งน้อยลงก็จะเพิ่มมากขึ้น เม็ดเลือดขาวซึ่งน้อยลง ซึ่งทำให้เกิดการติดเชื้อก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วตลอดจนเกล็ดเลือดซึ่งลดน้อยลงแล้วทำให้เลือดไหลหยุดไหลแล้วไม่หยุดก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างรวดเร็วเช่นกัน ในขณะที่เราแก้ไขปัญหาโรคแพ้อาการแพ้ของเคมีบำบัดแล้ว เราก็ยังกระตุ้น killer T cell ไปจัดการกับมะเร็งด้วยครับ
คำถามต่อไปครับ เป็นถุงน้ำในไตควรทานสูตรไหนคะอาจารย์
ถุงน้ำในไตลองใช้สูตรภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ ถ้าเป็นอยู่นะครับ สีเขียวครับ
คำถามจากทางบ้านครับ สำหรับข้อเข่าเสื่อมและนอนไม่หลับ อาจารย์ช่วยแนะนำนวัตกรรมให้หน่อยค่ะว่าต้องทานสูตรไหนคะ
ถ้ามีอาการหนักมากๆนะครับ ใช้สูตรภูมิคุ้มกันสมดุลสีชมพูครับ แล้วก็ร่วมกับน้ำมังคุดด้วยก็ยิ่งดีครับ
คำถามครับ ขอถามอาจารย์ค่ะว่าทุกสูตรช่วยเพิ่มเทโลเมียร์ใช่ไหมคะ
เพิ่มมากน้อยแตกต่างกันครับ แต่สูตรที่เพิ่มเทโลเมียร์มากที่สุดก็คือวัฒนชีวานะครับ สูตรทั้งสีสีน้ำตาลและสูตรสีชมพูพัฒนาขึ้นมา โดยเฉพาะเพื่อให้ปรับภูมิคุ้มกัน หรือก็เพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็เพิ่มความยาวเทโลเมียร์ด้วย
คำถามต่อไปครับ ตอนนี้ใช้นวัตกรรมวัฒนชีวาอยู่ แล้วเราจำเป็นต้องทานนวัตกรรมตัวอื่นเสริมด้วยไหมคะ
ถ้าถ้า คือจริงๆ สูตรที่เราทำเนี่ยเราได้คิดดีแล้วว่ามันจะสามารถแก้ไขปัญหาสุขภาพทั้งหลายแหล่ แล้วทำให้สุขภาพของดีต่อเนื่องไปถึงอายุร้อยปีนะความพยายามก็คือให้มันถึงร้อยปี แต่ใช้อย่างอื่นใช้อย่างอื่นอย่างพวกวิตามินอะไรพวกนี้มันคงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าหากว่าไปใช้อย่างอื่นซึ่งเราไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรกับร่างกาย แบบนี้เราก็ ก็ ไม่อยากจะสนับสนุนนะครับเพราะถ้าหากว่ามันไปทำลายมันทำลายสิ่งที่เราพยายามสร้าง เราก็จะเสียตังค์ฟรีนะครับ
คำถามต่อไปครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ ดิฉันป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวในไขกระดูก และได้ปลูกถ่ายไขกระดูกแล้ว หก เดือน อยู่ในภาวะโรคสงบ ก่อนปลูกถ่ายเสร็จ
ปลูก
ได้ใช้นวัตกรรม สูตรปรับภูมิคุ้มกัน สีเขียว ตอนนี้ควรบำรุงตัวไหนคะ
ถ้าคุณปลูกถ่ายไขกระดูกแล้ว คุณไม่ควรจะใช้เพิ่มภูมิคุ้มกันไม่ควรจะใช้สูตรภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ หยุดใช้เลยนะครับมันไม่ช่วยคุณเพราะว่ามันจะทำให้เกิด rejection คือจะทำให้ ผลักคือ rejection คือทำให้อะไร ขับเอา ที่คุณปลูกถ่ายเนี่ยออกไปนะครับมาประกาศที่เรามีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นไปภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้นไปนั้นจะไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่คุณปลูกถ่ายเข้ามาครับ
โอเคนะครับ คุณรัตนวรรณ
ถ้าใช้ถ้าใช้น้ำมังคุดได้ก็จะดีกว่าครับ
โอเคครับ ต่อไปครับ เป็นโรคเกาต์ควรทานสูตรไหนครับอาจารย์
สูตรสีชมพูภูมิคุ้มกันสมดุลครับแล้วก็ร่วมกับน้ำมังคุดนะครับ
วุ้นในตาเสื่อม ตอนนี้เริ่มเห็นเป็นเส้นๆแล้วค่ะอาจารย์ ควรทานสูตรไหนครับ
สูตรภูมิคุ้มกันสมดุลสำหรับสีชมพูนะครับสำหรับสายตา ถ้าร่วมกับน้ำมังคุดด้วยภายในสอง สองสัปดาห์อย่างเช่นคุณ คุณสุพลเมื่อตะกี้นี่นะครับ คุณ
วุ้นในตาเสื่อมคุณยโสธรครับอาจารย์
คุณยโสธรครับ
ครับ เดี๋ยว มีคำถามเข้ามาเรื่อยๆครับ คำถามต่อไปครับ คุณลุงมีอาการต่อมลูกหมากโตและได้รับการผ่าตัดแล้ว ตอนนี้ยังมีอาการกลั้นปัสสาวะไม่ดี ควรใช้นวัตกรรมสูตรไหนครับ
การสปัสสาวะไม่ดีลองใช้ ลองใช้งี้ครับ ตอนนี้ผ่าตัดแล้วลองใช้สูตรภูมิคุ้มกันสมดุลสีชมพูนะครับ ครั้งวันละสองเม็ดสี่เม็ดลองดูนะครับ
และสามารถทานคู่กับน้ำมังคุดได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับ
โอเค โอเคคำถามหมดแล้วครับอาจารย์
โอเคครับถ้าหมดแล้วก็ เจอกันใหม่ อาทิตย์หน้า นะฮะในวันในเวลาเดียวกันซึ่งผมจะเข้ามาร่วมกับอาจารย์ปิยาตอบคำถามเกี่ยวกับวัฒนชีวา สำหรับวันนี้ผมขอเน้นอีกทีครับ สำหรับ เรื่องของมะเร็ง ปัจจุบันนี้มันมีคนเป็นมากขึ้นเยอะมากเลย วันนี้มีคนเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งสิบห้าคนนะครับ ผมกับคุณหมอและก็เภสัชกรสันติก็รับบทค่อนข้างจะหนัก แต่ละรายแต่ละรายที่เข้ามาเนี่ยก็ มีปัญหาทั้งนั้น แล้วปัญหารุนแรงด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับเกิดขึ้นจากหลังจากฉีดวัคซีนนะครับ มันตอนเนี้ย เเดิมทีเคยมีการบอกว่าผู้หญิงหกคนเป็นมะเร็งหนึ่งคนผู้ชายห้าคนเป็นมะเร็งหนึ่งคน เมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเขาบอกว่าเหลือสี่คนเป็นมะเร็งหนึ่งคน เมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วผมฟังการสนทนาระหว่างนักวิทยาศาสตร์ในสกอตแลนด์ คุยทางวิชาการทางไลน์กับ ทางทาง ทางดิจิทัลกับนัก กับแพทย์ที่อยู่ที่อเมริกา เขาบอกว่า ตอนนี้ โอกาสเป็นมะเร็งเนี่ยมันเพิ่มขึ้น สองคนจะมีโอกาสเป็นมะเร็งหนึ่งคนซึ่งน่ากลัวมาก น่ากลัวมากเลยนะครับ เออ คิดถึงว่าคนครึ่งโลกจะตายด้วยโรคมะเร็งอะนะ แล้วปัจจุบันเนี้ย จากการที่เราทำงานนี้มา ต่อเนื่องมาเป็นละสิบห้าปีแล้ว เรามีความมั่นใจมาก นะจากการที่เราช่วยคนจำนวนมากว่าเราสามารถจัดการกับมะเร็งได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ระยะไหนเราก็ช่วยคุณได้มากและน้อยแตกต่างกันนะครับแต่เราไม่อยากให้คุณเป็นมะเร็ง นะ วิธีที่ดีที่สุดนะก็คืออย่าเป็นดีกว่า วิธีที่สุดก็คือป้องกันดีกว่านะครับป้องกันไม่ให้เกิดโดยการกระตุ้น killer T cell ขึ้นมา โดยใช้ภูมิคุ้มกันสมดุลเนี่ยครับนะภูมิคุ้มกันที่ภูมิคุ้มกันบำบัด ซึ่งปัจจุบันนี้เราพัฒนาต่อให้เป็น ตัวที่ สร้าง ความยาวเทโลเมียร์เพิ่มด้วยในขณะที่กระตุ้น การสร้างเม็ดเลือดขาว killer T cell สูตรวัฒนชีวาสีชมพูสีน้ำตาลนะฮะจะสามารถป้องกันการเกิดมะเร็งขณะเดียวกันที่ทำให้เราย้อนวัยชะลอวัยและมีอายุยืน ก็ขอแนะนำว่า ควรจะหันมาดูแลสุขภาพให้รอดพ้นจากการเป็นมะเร็งด้วยการป้องกันกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราขึ้นมานะครับครับก็ นอกจากนี้ก็ วันนี้ก็เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ